อีแผ่นแปะเคสหลังโทรศัพท์ มันขาย80กว่าบาทนะแต่ว่ามันครอบจักรวาลเลยสรรพคุณมันอะ แก้ดวงแก้ชงอะไรของมันวะเดี๋ยวเมื่อวานนี้ฉันแคปไว้อยู่ ลงทุนแค่80บาทมึงได้ทุกอย่างเลย แคปไว้อยู่เนี่ย88บาท ได้หมดมึงจ่ายเงินแค่88บาทมึงได้ทุกอย่างอะความรักโชคลาภค้าขายการงานการเงินปีชงเสริมบารมีเสริมดวงลงทุนแค่88บาทเท่านั้นชีวิตดีขึ้นเลยค่ะ ง่ายดีเนาะดูง่ายดีชีวิต <laughs> จ่ายไม่ถึง100แม่งได้ทุกอย่างและอีกคนที่แบบต้องไปร่ำไปเรียนกันมาแบบ มีลูกก็ไม่ต้องส่งลูกเข้าโรงเรียนนะคะ ไม่ต้องมีการฝึกงานกันแล้วค่ะจ่ายเงิน88บาทแม่งได้ทุกอย่าง ติดเข้าไปเลยหลังเคสโทรศัพท์ทองอลามเลย ได้หมดการงานการเงิน โชคลาภค้าขายแก้ชงเสริมบารมีเสริมดวง นะคะรับจบที่88บาทจ่ายมาจ้ะจ่ายให้อาจารย์มานะจ๊ะลูกศิษย์จ๋าแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น ไม่ต้องไปเรียนหนังสือและมีลูกก็ไม่ต้องส่งลูกไปเรียนไม่ต้องสอนลูกแล้วลูกตั้งใจนะตั้งใจเรียนนะ โตขึ้นจะได้มีการมีงานทำ ทำงานก็ขยันนะลูกนะอดทนนะมีวิริยะอุตสาหะนะลูกนะ เรื่องเงินเรื่องทองหนูก็ต้องระมัดระวังนะในการใช้จ่ายนะลูก ความรักหนูก็ต้องซื่อสัตย์นะลูกนะ อย่าประมาทนะชีวิตนะมึงไม่ต้องสอนลูกมึงแล้วมึงเอาอีแผ่นทองเนี่ยปิดติดใส่หน้าผากลูกไปเลย88บาท แก้ได้ทุกอย่าง ติดบนหัวลูกมึงอะทุกอย่างดีหมด แปะไปเลยหนูไม่ต้องแล้วแม่รู้วิธีการแบบปิดจบแล้ว แม่รู้แล้วว่าแม่จะต้องทำยังไงเพื่อทุกอย่างให้หนูชีวิตหนูดีขึ้นเดี๋ยวแม่ไปบูชาก่อนนะ88บาท <laughs> มึงเอาอะไรคิดวะ
มาหายาย
ตลกดีวะ
มาหายาย
มันง่ายขนาดนั้นเหรอชีวิตคนเรามันง่ายขนาดนั้นเหรอคะดิฉันถามหน่อยสิ ฮะ ไอ้เงิน88